ซอยอารี
อารี
พหลโยธิน7
ขออนุญาตไลฟ์สดนะ โอเคแล้ววันนี้วันหยุดราชการไหมเหรอ ได้เหรอ
ทำสงกรานต์ก็ทำค่ะไม่ได้ที่อยู่ที่โดนใบลาวันนี้
ใช่ค่ะ
ห้ามไปลาวันนี้
ก็วันนี้พวกข้าราชการเขาได้กันแต่ลูกจ้างไม่ได้ไงคะ
เอาให้ครบเถอะ
เอาลูกจ้างต้องมาทำได้โอทีไหมวันนี้
เอาให้ครบเถอะ
พวกเราสวัสดีกับผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อธิบายอยู่ตรงไหนตอนนี้
พูดเลย
อยู่พหลซอย7ค่ะ
หรือเขาเรียกว่าอะไรซอยราชครู
ซอย 7ค่ะซอยอาร
ซอยอารีค่ะ
ี
อ๋อซอยอารี
จ้า
แล้วทำอะไรกันวันนี้มาชุมนุมกันอะไรเยอะแยะนี่
มาล้างค่ะ
มาล้างถนนค่ะ
ล้างถนนล้างทุกวันอะไรจ๊ะ
มาล้างเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ
ทุกวันจันทร์ค่ะ
ล้างยาวเลยไหม
ถึงซอย 9 ซอย 9
ถึงซอย 9 พหลโยธิน 9ค่ะ
แล้วทุกวันจันทร์มาล้างตรงนี้
ค่ะ
ทำไม
ก็ไม่ค่ะแล้วแต่
แล้วแต่
แต่ตรงนี้ผมมาก่อนผมมามีน้ำดำๆลากขยะนะ
ใช่ค่ะมีน้ำขยะ
อ๋อวันนั้นบอกเขาไปมาล้างกันโอ้ไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
ไม่ได้หยุดเลยค่ะ
วันนี้ไม่หยุดใช่ไหม
ตั้งแต่สงกรานต์มาเลย
ใช่ ค่ะตั้งแต่สงกรานต์ไม่หยุดเลยค่ะ
ไม่ได้หยุดเลย
13
ค่ะใช่ค่ะท่าน
ขอบคุณมากนะบ้านเมืองดูสะอาดดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ถนนพหลโยธินก็เรียบร้อยดีเนาะ อันนี้เขตอะไรนะ
พญาไทค่ะ
พญาไท ค่ะ
มีอะไรฝากบอกชาวบ้าน ชาวทางบ้านไหมว่าเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยดีใช่ไหม
ชาวบ้านก็ดีค่ะเรียบร้อยน่ารักทุกคนรวมทั้งแม่ค้าด้วยค่ะ
เรียบร้อยดีชาวบ้านเรียบร้อยน่ารักใช่ สะอาดสะอ้านดีค่ะ
สะอาดสะอาดใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นต้นแบบของหาบเร่แผงลอยเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีจ้าไปไหนแต่เช้าเนี่ย ไปไหนนะ อ๋อสวัสดีจ้า เที่ยวสนุกนะ
ค่ะ
ทำอะไรนะภารกิจเป็นยังไงนะ 4:30
ภารกิจคือทำความสะอาดล้างพื้นที่อะค่ะ
ก็คือเอารถน้ำมา
ล้างถนน รถน้ำมา
ตอนนี้รอ
แล้วก็
แล้วก็คนงานก็จะมาช่วยกันขัดลงแฟบลงโซดาไฟแล้วก็มีน้ำล้างอะค่ะ
รถน้ำค่ะ
โอเค
ก็จะประมาณแล้วแต่ค่ะ
ก็แล้วแต่รถน้ำมาไวฝ่าละค่ะ
คือทำให้สะอาดอะค่ะพื้นที่ก็จะเสร็จค่ะ
โอเค โอเค แล้วนี่คือภารกิจพิเศษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลุงคนนี้จะเจอแล้วนี่มาก่อนกวาดอยู่ตรงนี้สายตาไม่ค่อยดีใช่ไหมยังกลัวกังวลเลยอย่าไป
แต่ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ
ยังแข็งแรงแต่บอกอย่าไปลงถนนเดี๋ยวมองไม่เห็นรถ
ค่ะ
โอเคนะเรียบร้อยดี
ค่ะ
ขยะเยอะไหมช่วงนี้
ก็
เดือนเถอะ
ใช่
เยอะอยู่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็สว่างแต่ว่าพหลโยธินซอย5ถึงซอย7ไฟยังมืดอยู่ใช่ไหม
ค่ะยังมืดอยู่ค่ะ
โอเค ได้ครับโอ้ขอบคุณ
ตามถนนสายอินธรรมระก็ยังมืดอยู่นะคะสายไฟเสาไฟตามทาง
เนี่ยเขาบอกอินทามระตรงทะลุกับแบงก์ออมสิน
ค่ะใช่ค่ะท่าน
เมื่อวานมาขี่จักรยานตรวจเส้นทางเขาบอกไฟมืดเดี๋ยวนี่วันนี้เราจะมาตรวจหน่อยว่าไฟทำไมมันถึงมืด
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงไหนมืดอีกไหน
ก็ปฏิพัฒน์ไงคะ
ไปพัดมืดใช่ไหม
ปฏิพัฒน์ก็มืดใช่ค่ะอินธรรมระนี่มืดแทบทุกซอยอะค่ะ
ใช่ค่ะว่า
โอเค
ในซอยที่เข้าไปอะ
ดีแล้ววันนี้ได้ข้อมูลอินทามระนะ
ค่ะ
กับปฏิพัฒน์สะพานควาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะขับไปดูก่อน ได้ครับระวังตัวด้วยนะพวกเรา
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะที่ไม่ได้หยุดพักผ่อนเลยช่วยดูแลกรุงเทพให้สะอาด
ค่ะ
โอเคครับนี่
ได้จังหวะพอดีเลย
เริ่มเลยน้ำรถน้ำมายังเนี่ย
ยังค่ะ
โอเค
วันนี้ทำสองพื้นที่ก็เลยต้องเอาแฟนมาช่วย
ทำอีกที่พื้นที่ที่ไหนจ๊ะ
ของจูนตั้งแต่โพดซอย5ถึงปากซอย7ค่ะ
อ๋อ นี่จูนี่ก็ดีนะมีแฟนมาช่วยกวาดนะ โอ้ดีเว้ยอ๋อนี่มันเป็นน้ำดำๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำจุดพักขยะค่ะ
อ๋อนี่จุดพักขยะใหญ่
ค่ะ
เดี๋ยวก็รดน้ำมาลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับก็ช่วยดูแลความสะอาดนะพวกเรานะพวกพี่กวาดเขาออกมาแต่เช้ากันแล้วเนี่ย นะก็ลุยกันนะครับเราก็ไปไล่ตรวจก่อน เดี๋ยวเมื่อวานก็ขับเมื่อวาน มีแก๊งปั่นจาก ลานคนเมืองนะก็ลัดเลาะไปดูถนนก็จักรยานก็ได้เป็นทางเลือกที่ดีอันหนึ่งนะ ถ้าเป็นไปได้นะกำลังปรับปรุงคลองแสนแสบอยู่เมื่อวานก็ไปตรวจไฟคลองแสนแสบตอนเย็นก็ยังมืดอยู่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพันดวงนะ คิดว่าอีก60 วันน่าจะเสร็จนั้นริมคลองแสนแสบน่าจะสว่างขึ้น วันนี้แดดไม่ค่อยดีเนาะ รู้สึกว่า แต่ว่าอาจจะดีอันนี้พวกเราก็มาล้างกันแล้ว อันนี้คือทีมกวาดนะอ้าวหัวหน้าอธิบายหน่อยปกติล้างถนนวันไหนบ้างเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นวันจันทร์นะคะ
ว่า
เพราะว่าไม่มีผู้ค้าจะล้างง่ายค่ะ
อ๋อก็ดีนะวันนี้ล้างถึงไหนถึงไหนนะ
อ๋อจากซอย7ถึงซอย9ค่ะ
โอเค นี่เขาก็ลุยกันนะวันนี้เราไม่ได้มีคนทีมงานมาช่วยอ้าวรดน้ำ อธิบายหน่อยอันนี้ไม่ใช่น้ำประปาใช่ไหม
น้ำในคลองประปาเนี่ยครับ
เอาจากไหนนะ
ครับ
น้ำจากคลองประปา
ครับ
คือดูดมีที่ดูดขึ้นมาแต่
มีครับ มีปั๊มอยู่ครับ
อันนี้น้ำจากคลองประปาไม่ใช่น้ำประปาเขาให้เราใช้ได้
ครับ ครับ
เพราะน้ำจากคลองประปาจะสะอาดหน่อย
ครับ
ไม่มีอุปกรณ์แต่ว่ายังไม่ได้ผ่านการบำบัดใช่ไหมเขามีที่ดูดได้มาใช้ได้
ครับ มีครับมีปั๊มอยู่ครับ
แล้วน้ำโรงบำบัดได้ใช้บ้างไหมเนี่ย
ใช้มั่งครับเป็นบางครั้ง
แถวดินแดง
ครับ แถวที่ดินแดงครับ
โอเคเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องกังวลนะครับเพราะมีคนบ่นว่าเฮ้ยเอาน้ำประปามาล้างถนนเปลืองน้ำอะไรเงี้ยไม่ใช่ ถ้าเกิดตรงไหนใกล้คลองประปาก็คลองประปา
มีสองที่ ครับจตุจักรก็มีครับ มีปั๊มในอุโมงค์ปั๊มหนึ่งครับ
ก็คือตัวไอ้บำบัดน้ำเสีย
ครับ
อันนี้เอาทุกเช้าเลยไหมเนี่ย
เท้าครับ
แล้วไปรดน้ำต้นไม้ต่อ
ครับรถออกกาครับเท้านี่ครับ
รถ เขตพญาไทมีกี่คันเนี่ย
หกคันนะครับ
อ๋อ
6-7 คันนะครับ
ครับโอเค เรียบร้อยดีไหมมีอะไรน่าเป็นห่วงไหม
ไม่มีครับ
ไฟถนนตรงไหนมืดบ้าง <laughs> อินทามระเหรอ
ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวไล่ถึงไหนวันนี้
ซอย
7ค่ะ
โอเคนี่อันนี้เราก็มาแบบไม่ได้บอกเขาล่วงหน้านะมาเจอเขา เนี่ยพวกเราก็ทำงานกันแต่ต้องระวังรถด้วยนะเอารถไอ้นี่ขวางไม่ดีแล้วเอารถน้ำขวางไว้
บอกน้ำให้เลยจะไม่ได้มีฟอง
อันนี้คืออะไรน้ำแฟบเหรอไอ้ผงซักฟอกเหรอหรือโซดา
แฟบกับโซดาค่ะ
โซดามาช่วยนั่นได้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคครับ
ขาวได้
ขอบคุณมากนะทุกคนนะระวังรถระวังตัวด้วยนะ วันนี้ไม่หยุดใช่ไหมเนี่ย ลูกจ้างไม่หยุดเนาะ โอเค ไปแล้วเดี๋ยวไปดูต่อขอบคุณทุกคนนะหัวหน้าดูดีๆนะโอเคสวัสดีไปก่อนนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณมากนะครับทุกคนโอเคขอบคุณพี่รถน้ำมากี่คนเนี่ย2 คน โอเค เติมน้ำทีใช้เวลานานแค่ไหนแป๊บเดียวมั้ย เติมน้ำทีกี่
อ๋อประมาณ4 นาที 5 นาที
รถคันนี้มันกี่ลิตรเนี่ย
อันนี้ มัน กี่พันลิตรนะ6 ไม่ถึง 6,000
6,000 ลิตรเดี๋ยว นั่งคนขับโอเคไปละแล้วขอบคุณมากนะพี่นะดูดีๆนะฉีดดีๆ โอเคครับ ไปแล้วครับ ไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปดูต่อ จะไล่ไปดูไฟเขาบอกไฟแถวอินทามระไม่ค่อยดีนะ โอเคครับขอบคุณนะเราวันนี้วันหยุดราชการแต่เอกชนจะไม่หยุดนะก็อีกวันหนึ่งฮะ ให้พักฟื้นจากสงกรานต์นะตอนนี้ต้องดูตัวเลขโควิดนิดนึงโควิดเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับสถานการณ์โควิดเพิ่มขึ้นนิดหน่อยต้องระวังตัวแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดน่ากลัวมาก น่าจะมีประมาณ100 กว่าเคส แต่เดี๋ยวพรุ่งวันนี้จะคงมาเยี่ยมโรงพยาบาลนิดนึงว่าแต่ละโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็สถานการณ์ฝุ่นเริ่มดีขึ้นนะที่ผ่านมามีลมตะวันตก แรงนิดนึงทำให้มีฝุ่นมาจากด้านชีวมวลแน่นอนว่าไม่ใช่ฝุ่นจากรถแน่นอนเพราะว่าช่วงสงกรานต์รถน้อย สายก่อสร้างหยุดถูกไหมเพราะฝุ่นเนี่ยมันมาจากการเผาชีวมวลแล้วก็สภาพอากาศที่ปิดเมื่อวานนี้อัตราการระบายอากาศต่ำสุดวันนี้เริ่มดีขึ้นนะเห็นว่ามีลมโฟลมานะแล้วก็ คิดว่า2 วันนี้ก็ดีขึ้นถ้าดูพยากรณ์ของกรมควบคุมมลพิษเนี่ยจะเป็นสีฟ้าพรุ่งนี้ละนะสีเขียวพรุ่งนี้แล้วก็ดีขึ้นนะนั่นก็อีกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวก็คงต้องดูระยะยาวต่อไปเรื่องเผาชีวมวลนะตั้งแต่การโควิดเริ่มรุนแรงขึ้นการตายของเราก็15 คนนะจากอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์นะครับก็ถือว่าสูงขึ้นจากปีที่แล้วไปแล้ว13 คนแต่ว่าปีที่แล้วอาจจะการฉลองอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ด้วยเพราะยังมีโควิดอยู่เดี๋ยวคงมาวิเคราะห์ตัวเลขทีนึงว่าจะปรับปรุงไงส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขับเร็วนะครับ แล้วก็ แต่ว่าคนเยอะนะดูตัวเลขเมื่อวานจากสยามสแควร์ก็ส่งตัวเลขมาสนิทกันนะก็คือผู้จัดการก็บอกว่า4 วันมีคนมาเที่ยวเกือบล้านคนสยามสแควร์คือเขาวัดเขามีทางเข้า14 ทางก็มีการกดคนเข้าออกนะทำให้ตัวเลขก็เกือบ 900,000 มั้งวันละ 200,000 300,000 ก็ถือว่าเป็นประวัติการณ์นะก็สนุกสนานเฮฮากันนะครับวันปีใหม่แล้วก็เดี๋ยวก็พักฟื้นตัวเองนะแล้วก็กลับไปทำงานกันต่อโอเคเดี๋ยวผมคงไปตรวจไล่ตรวจงานก่อนนะเดี๋ยวไปวิ่งออกกำลังกายบ้างโอเคครับสวัสดีทุกคนนะแล้วเดี๋ยววันนี้มีอะไรจะเล่าให้ฟังทีนึงคงไปดูเรื่องโควิดที่โรงพยาบาลสถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็คงนั่งสรุปบทเรียนสำหรับ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็คนเยอะนะอย่างข้าวสารนี่ต่อไปคงไม่ใช่เทศกาลของสงกรานต์ข้าวสารแล้วคงเป็นทั้งบางลำพู ไปถึงแถวราชดำเนินเลยเพราะว่ามันพื้นที่มันกินกว้างมากคนผมว่าน่าจะมาร่วมเป็นแสนเลยนะครับ ใช่เมื่อวานเห็น RCA มีเรื่องนะแต่ว่ามันเป็นพื้นที่เอกชนเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าสรุปว่าเมื่อคืนเห็นเขาบอกมีเหตุการณ์ยิงกันหรือไงสักอย่างแต่ยังไม่ได้รับรายงานเข้ามาครับเดี๋ยวเช้านี้ไปไล่ตามหน่อย โอเคนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ โอเคนะไปเดี๋ยวไปทำงานต่อละสวัสดีครับสวัสดีครับ